สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาดูวิธีการผัดข้าวโพดแบบเวียดนามนะครับ คนเวียดนามเขามีข้าวโพดผัดของเราก็เป็นข้าวโพดผัดเนยนะครับ ก็คือเอาเนยมาผัดกับข้าวโพดอาจจะใส่น้ำตาลใส่เกลือเข้าไปหน่อย อันนี้เขาก็ใส่ น้ำตาลใส่เกลือใส่เนยเหมือนกันครับ แต่ว่า ของเวียดเนี่ยมีแปลกขึ้นมานะครับ แปลกขึ้นมามีอะไรครับ เขาจะใส่กุ้งแห้งไปด้วย แล้วบางทีก็มี หั่นหอมซอยนะครับนะฮะ ใส่เครื่องคาวบางอย่างลงไป ลักษณะออกเป็นผัดคาวมากกว่า ผัดหวานอย่างเราของบ้านเราเนี่ยผัดหวานนะฮะ ก็คือใส่เนยสด ใส่น้ำตาล จะออกเป็นหวานหวานปลาแรมเค็มนะฮะ นี่ครับเติมน้ำมันพืชลงไปด้วยนะฮะ ผัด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 อย่างเงี้ยครับ ผัดข้าวโพดให้สุกเลย ก็ผัดจนสุกเลยนะครับ อันนี้เป็นรถเข็นขายอยู่แถว ย่านถนน ฟาร์มหูเหลานะครับ แต่ตรงนี้เป็นถนนบุยเวียนนะครับ ก็อยู่ในย่านเกสต์เฮาส์ของเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาพวกเครื่องคาวอื่นๆลงไปนะครับ อันนี้จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่แล้ว น่าจะประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 30,000 อะไรประมาณเนี้ยฮะ ก็ขายในย่านนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ แล้วก็มีใส่ แบบ ซอสใส่อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละรายที่ไม่เหมือนกันนะฮะ จริงผมว่าถ้าคนไทยไปกินเนี่ย เวลาสั่งเขาใส่ซอสอะไรเยอะๆบางทีแบบให้ลดลงไปบ้างก็ดี เพราะว่าหลายอันเนี่ยเราจะไม่ชินนะครับ เห็นว่าจะสังเกตว่าเขาผัดอย่างเอาจริงเอาจังมากนะครับ ผัดจนแบบให้มันสุกเลยนะฮะ แต่ผมว่าจุดเด่นของที่นี่ของอาหารแบบนี้ของเวียดนามเนี่ยก็คือ ตรงรสชาติกุ้งแห้งที่ไปผัดด้วยนะเป็นกุ้งแห้งเล็กๆนะไม่ใช่กุ้งแห้งที่เป็นเนื้อนะกุ้งแห้งเป็นเล็กๆเนี่ยผัดให้มันเข้ากันลงตัวนะครับหอมกลมกล่อมนะครับ ลืมบอกไปว่าภาษาเวียดนามนะครับเขาเรียกอันนี้ว่าบับสาวนะฮะ บับก็แปลว่าข้าวโพดนะบับนะฮะสาวก็คือผัดเองนะฮะ นั้นเนี่ยก็จะแปลว่า ผัดข้าวโพดนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ อันนี้ก็สั่งกลับไปนะครับ ก็ เป็นอีกรีวิวอาหารเวียดนามนะครับมาให้ชมนี้มีขายในย่าน ฟาร์มงูเหลาครับ เผื่อใครที่ไปเที่ยวเวียดนามนะครับไปเดินทางดูงานดูลู่ทางค้าขายทำธุรกิจนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวเพื่อนบ้าน AEC การเดินทางอาหารการกินทุกอย่างสำหรับคนเดินทางมาฝากกันครับผมสวัสดีครับ